รถเมล์เขาลืมวิ่งหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอรถเมล์กันอยู่145เพื่อเราจะไปวัดเจ้าแม่กวนอิม อย่าแกล้งลูกค่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว145 ด้วย
ไปเลยมันบอกว่าตอนนี้กำลังมาถึง
ไป
มาแล้วนี่มาถึงแล้วเนี่ย
แล้วนะคะ พวกเรานะคะก็มาถึงวัดเจ้าแม่กวนอิมเรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้วันจันทร์นะคะ คนน้อยโชคดีมากปกตินะคือแบบ เหมือนมาดูคอนเสิร์ตอะไม่ได้เข้าเลยอ่ะ อันนี้คนน้อยแล้วนะคะ ทุกคน ซื้อไหม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราเข้าไปถึงได้เปล่า
เราลองนี้ก็ได้นะ
โอเค เขาห้ามถ่ายนะ ถ่ายได้แค่นี้นะคะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราซื้ออันนี้มาแล้วนะคะ ซื้อจากร้านป้าคนนี้นะคะ6 ดอลนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันแล้วนะคะ เขาห้ามถ่ายรูปนะคะ ฮะ ห้ามถ่าย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไม่ถ่ายตรงนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวไงเราเข้าไปไหว้ก่อนนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้คือเราเสร็จไหว้เสร็จสิ้นแล้วได้มาแล้วเรียบร้อย เราไปเสี่ยงเซียมซีมาด้วยนะคะ ตาเรามายืนอ่านแถวแถวนี้ก่อน เดี๋ยวเราไป
นี่
ถ่ายรูป
สาวถัก
สาวถักเปียอยู่นี่นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเอาขอซื้อลูกแก้วสารพัดนึกหน่อย เผื่อแบบเป็นมุมอัปมงคลใดๆ
พาต่อที่วัดแขก
เชื่อป่าวว่าไม่เคยแบบได้เข้าไปข้างในขนาดนี้นะ
วัดเนี่ย
ไปวัดแขก
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ขึ้นรถเมล์มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เรา ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดีมากๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งแล้วก็คือ ที่ไหนนะไชน่าทาวน์ เราจะไปซื้อหมูกินนะคะ
โอ้นะ
มาเจอตู้นี้แล้วนะคะ มา2 เหรียญนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ โอเค2 เหรียญเท่ากับประมาณ52 บาทนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำส้ม
เนี่ยมันจะเอาส้มลงมารีวิว เนี่ยส้มลง
เนี่ยส้มลงมาแล้ว กี่ลูกเนี่ย
สองลูก
น่าจะมาสองลูกแล้วเมื่อกี้ นี่ไง แล้วก็หั่นเอาสองลูกสองลูกแล้ว
อะไรน้ำ ส้ม
ได้สองลูกเองเหรอ
แล้วเปลือกมันอะไม่ขมอ่ะ
ไม่ขม
แยกเหรอ
คัดออกมา
เขาจะให้เปลือกกลับ
เอ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วเน็ต ได้มาแล้วไม่เอาอ่ะ
เอาได้เลยเหรอ
อันนี้ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ไม่ยังไม่เอาแป๊บนึงนะ อ่ะได้แล้วมา
ยกขึ้นอีก
ยกอัพ
ยกเลย
ได้มาแล้วค่ะเอาหลอดค่ะ แท็บซอ โอเค
มาใครจะกิน
แอมกินแอมกิน
ไปก่อนอย่าเพิ่งกินเลย
แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่สามารถนะคะเพราะว่าป๊าบอกว่าอย่าเพิ่งกินเลยอย่าเพิ่งกินเลยอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยตึกเนี้ยสวยมากเลยนะคะนี่ตึกนี้สวยมาก
ไปเถอะ
นี่คุณแม่ ค่ะเรามาถึงวัดแขกแล้วกับแม่เนี่ย เรามาที่โรงแรมนะคะ แถวโรงแรมเราเลยนะคะวัดนี้ ไป คือเราแบบซื้อของมาเยอะมากนะคะนี่ ซื้อหมูซื้อใดๆมาหลายอย่าง
ซื้อเหมือนกับ
หนักมากค่ะ สองพ่อลูกนะคะ ไป นี่นะคะเรากำลังจะไปออกไปข้างนอกแล้วนะคะเราจะกลับบ้านกันแล้ว เฟิบเฟิบเฟิบแต่เดี๋ยว เราจะ ต้องเก็บของอะไรใดๆก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะต้อง พลุงพลังนิดนึงเพราะซื้อของเยอะ โอเคค่ะ
ไปอีก
ไม่ใช่ไปอีก เนี่ยค่ะเราก็
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
เอากระเป๋าออกมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
เลี้ยวซ้าย
เราจะต้องไปแล้ว
เลี้ยวซ้ายป้ายแรก
นะคะ
เลี้ยวซ้ายป้ายแรก ไม่ทันแล้วสภาพนี้ เออ เราสายไปแรก 33635851
เดี๋ยวเรากำลังจะไปนั่งรถบัสนะคะ เพื่อไปอะไร
ออทัม ออทัมภาค
ไปออทัมพาร์คแล้วก็ต่อ MRT ใช่ไหม
แล้วก็ลง MRT ไปสายสีเขียวไง เราก็จะไปถึง
อ๋อโอเค
สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรา
โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสกันแล้วนะคะ
ของเรือเลยหนึ่งสถานีละ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปชางฮีแอร์พอร์ตของเราเนี่ยนะคะ เรากำลังกลับแล้ว เรากำลังกลับมาชางฮีแอร์พอร์ต เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ ทริปนี้คือแบบโหดร้ายมากใช่ปะเพราะว่า เดิน เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยเพราะเหนื่อย
เออ ใช่
ได้ใช้ประโยชน์จริงมันก็คุ้มไง
เหนื่อยไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
เมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสุดๆ
เหนื่อยไหมคะ
ปวดตีน
<laughs>
เหนื่อยเหนื่อยอยากกลับบ้านแล้วอยากกินส้มตำไทยแลนด์
เหนื่อยไหม เหนื่อยป่ะ เออ พอเราไปถึงปุ๊บเราสั่งส้มตำกินกันไหม
เออส้มตำไทยแลนด์ไก่ย่างไทยแลนด์นะ
โอเค แต่เราไปถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มนะ
น่าจะปิดแล้วหรือ นี่ลงไปไหน
อันนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครมาที่สิงคโปร์
bus เนี่ย bus 234 down
เพื่อ ใช่ เราต้องไปบัส 234 อุ้ย
เดี๋ยวเขาให้ไปชั้นหนึ่ง
พอมาถึงฝนตกเลยนะคะ
มาแล้ว
ตายห่าแล้ว
ไม่ตายห่าหรอก เพราะเราอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเครื่องบินที่เราจะขึ้นน่ะดิ
ใช่ไง
น่ากลัวเลยนะ
เราจะกลัวไหม
เรากลัว
ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงมันเขาลงมา
เฮ้ยไม่แน่
กลัวมันจะ delay พอ delay แล้วมันจะกลายเป็นเฮ้ยเราทำเป็นการ
อ๋อ เฮ้ยแต่ไม่น่าจะดี
delay วะ
ทำดินดีเลย์อยู่
นะ เพราะว่า
แน่
ขอ delay สักครึ่งชั่วโมงก็ได้อะ
ทำประกันดีเลย์
ไม่เราได้ตังค์ได้
ได้เงินปะ
ได้
จะค่าหา
เออ
ได้วันละเท่าไหร่นะแจ็ค 1,000ป่ะ หรือเท่าไหร่นะ
โอ้ 1,000นี่
delay เป็นพันเลยเหรอ
ไม่ ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 1,000
แล้วถ้าไม่ถึง ถ้า delay แค่ครึ่งชั่วโมง
ไม่ขาย
ตายดิงั้นไม่ต้อง delay หรอกตั้ง6
ไม่ใช่มันต้อง
ชั่วโมง1,000
ไม่รู้อ่ะ
นี่ลงนี่ป่ะบังเนี่ยลิฟต์เปล่า เนี่ยเปล่าแม่ไม่ไหวแล้วไง เนี่ยได้เดี๋ยวกดสิ
ป่ะ เรากำลังจะไป
ไม่กลัวเว้ย ทำไมมันรู้เว้ยมันเลยหันหน้าไปทางอื่น
เก่ง
ไปเปิด
ป่ะ
ยอด
เรา หุยนั่นไงแอป เครื่องสำอางมันมาลอย
ใช่
ไม่ใช่ดิวตี้ฟรีใช่หรอ เราต้องไปนั่งรถ
ๆอ๋อเหรอ
T4 T4 เร็ว
T4 อยู่ทางไหน
ที่มหาเพชรป่ะ
เรากำลังจะไป bus to T4 นะคะ ไกลมาก คือเราอาจจะเดินมาจนเหนื่อยแล้วอะเนาะ พอมาถึงตรงนี้เราก็แบบ แม่เจ้า น่ะ <laughs> โอเค งั้น เรารอเพื่อที่จะไป Terminal 4 นะคะ
T4 ไงอ่าน T กับ 4 เลข4 T กับเลข4
Terminal 4 ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปใน gate และเราจะเช็คอินเข้าไปนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเช็คยังไง อาจจะเด็กยังไงดี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
ไปก่อนเลย
แล้วใครสั่งเหมือนแอมอะ ป้าเหรอ
ไม่มีค่ะ
โอ้เรา
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ อ๋อ แม่นั่งริมบ้างเหรอแม่ ป้าบอกเหรอ
แม่บอกแม่เอง
อ๋อ ป้าก็คืออยากนั่งริมบ้างเหรอ
แม่บอกของแม่เอง
นี่นะคะ เราก็กำลังกลับแล้วใช่ไหมเกียง เป็นไงทริปนี้
เหนื่อย
ทริปนี้นะคะบอกเลยว่าการมีลูกมานี่คือไม่ธรรมดานะคะ เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วยิ่งมีเด็กวัย2 ขวบครึ่งเนี่ยมันเหนื่อยสุดๆเนี่ยค่ะ โอเค ยังไงเดี๋ยว เจอกันที่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายกัน
ดอนเมืองกรุงเทพมหานครขอบคุณค่ะ